ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ก๊อฟลองQuiz OX GAME นั่นเองครับผมมาพบกับ 2 หนุ่มสุดหล่อของเรานะครับ วันนี้มาแข่งกันนะฮะกับพี่เมฆแล้วก็พี่แม็กนะครับผมก็เรียกชื่อผิดนะครับผมนะครับและเกมในวันนี้ของเรานะจะทำคู่แข่ง OX กันนะครับให้ทำการเลือกช่องนะครับ ถ้าตัวเองเลือกแล้วตอบถูก ช่องนั้นก็จะเป็นของตัวเองไปนะฮะแต่ถ้าตอบผิดก็จะเป็นของฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ใครทำแนวได้ครบก่อนจะเป็นผู้ชนะและก็ลุ้นรางวัลหลักบ้านนั่นเองเดี๋ยวบอกกติกาอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้จะมาหาผู้เล่นคนแรกก่อนนะครับผมมาปล่อยชุบกันดีกว่าใครจะเริ่มก่อน เริ่มเลยฮะ โอเคพี่แม็กเริ่มก่อนพี่แม็ก เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ก็คือภาพตามช่องคำถามเกี่ยวกับภาพทั้งหมดนะฮะเอาเริ่มช่องไหนดีครับพี่แม็ก
อ่ะ ตรงไหนดีวะ
คำถามที่เกี่ยวกับภาพครับผม
ROV อ่ะแกเล่นอยู่
เอาลองหกก็ได้อ่ะลองดู
เอาข้อ6นะฮะโอเค
ไม่เห็นแว่นไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นดำ
มองเห็นใช่ไหมข้อ6นะฮะก็เป็นคำถามเกี่ยวกับ ROV นั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึง ROV ล่าสุดนะฮะพรีเซนเตอร์ของเราก็คือ
ว่าอะไร
<laughs> คุณอิงฟ้านะครับคำถามถามพี่แม็กว่า อิงฟ้าครับได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับเป็น skin ใดใน ROV นะ มีเวลา 45 วิในการตอบนะครับ
มีช้อยไหม
มี3 choice ทุกคนทุกข้อหมดเริ่มนะ 45 วิ
เดาได้เดารอเลี้ยว
ต่อไป
รอเลี้ยว
ยืนยันว่ายืนยันกดปุ่มเลยฮะตอบไปเลย 45 วิเราเรียกเป็นคำตอบที่
เออรอเลี้ยวรอเลี้ยว
<laughs> ขอเราเดี๋ยวความถูกต้องครับผมโอเคโหยากใช่ไม่ยากเลยใช่ไหมโอเค
ยากเงี้ยวะเนี่ย ยากยากอยู่เนี่ย
ยากอยู่ใช่ไหมถ้าคนไม่ได้ดูก็จะตอบไม่ได้นะลอเลี้ยวหรือชื่อจันทรคาตลอเลี้ยวนั่นเองนะครับ
เกือบตอบ เกือบตอบไม่ได้
ตอนนี้พี่แม็กได้ช่องที่6ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ของพี่แม็กไปแล้ว1ช่อง
น่ากวนส้นตีนมากเลย
<laughs> มาต่อไปพี่แม็กไอยพี่เมฆเลือกบ้างนะฮะ
เปลี่ยนชื่อไป
<laughs> เปลี่ยนชื่อเล่นเฉย
<laughs> มาม้าเหมือนกันมาม้าเหมือนกันเนี่ยพี่เมฆเอาข้อที่เท่าไหร่ดีครับ
เออ
เอาเก้าก็ได้อะ
9เลยนะ9จะเป็นอะไรหนอ9รู้ไหมคืออะไรเนี่ย
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพใช่ใช่ดอยสุเทพเราไปเที่ยวเคยไปเที่ยวกันอยู่เนาะ
เชียงใหม่
คำถามเกี่ยวกับ ดอยสุเทพถามง่ายๆเลยถามว่าดอยสุเทพครับตั้งอยู่ที่อำเภออะไร
ผมก่อย
<laughs> ระหว่างอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงหรืออำเภอแม่ริม
ใช่ อำเภออะไรวะ
ผมก่อย
<laughs> องค์ก่อนไม่มีในช้อยองค์ก่อนไม่มีในช้อยตอบถูกได้คะแนนตอบผิดพี่แม็กได้นะ
อำเภอเมืองเลยอำเภอเมือง เปิด Google Map ก็ได้
สันกำแพง
ตอบว่าสันกำแพงสันกำแพงตอบที่ผิดนะครับโอ้ยเสียใจไม่ใช่ครับ
แม่ริมปะเพราะเราไปถ้าเราไปเข้าค่ายเราไปอำเภอแม่ริม
คำตอบคือ อำเภอเมืองเชียงใหม่แหละครับผม
เอ้าตายแล้วแม่ริมอยู่ตรงไหนล่ะ
<laughs> อำเภอเมืองเชียงใหม่ตั้งอยู่ถนนศรีวิชัยนะครับตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเองข้อนี้พี่แม็กได้แล้วนะคะพี่แม็กได้อีกช่องแล้วเกมนี้จะจบไวหรือเปล่าตอนนี้ถ้าพี่ แม็กเลือก3นี่ถูกนี่ได้เลยนะชนะเลยนะรอบนี้ มาพี่แม็กเอาข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งเลย
<laughs> ข้อหนึ่งยังไม่อยากจบไป
เดี๋ยว
ข้อหนึ่ง
เกมไม่สนุก
อ๋อข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับพยัญชนะบ้างคำถามถามว่าพยัญชนะไทยครับตัวที่20คือตัวอะไรครับระหว่างดอเด็กตอเต่าหรือทอทหาร
กอไก่ขอไข่
จับเวลาแล้วฮะต้องตอบภายในเวลา45วินะ
ระฆังงองูจอจานชอชิงซอโซ่ชอช้าง อะไรวะเจอ อะไรต่อ
หญิง
ยอหญิงตอตอตักวะตอตัก
ตัวที่20ครับ เดาเลยได้ตอบไปในเวลาห้ามเปิดห้ามเปิดสิโอ้โห มา
ทอทหารเนาะ
ยืนยันกดปุ่มเลยฮะทอทหาร
เอ้าเสียงไปไหนอะ
<laughs> โหดมาก
เสียงหาย
กดกดแล้วโดนแล้วหมดโอเคทอทหารเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับใช่คำตอบคือดอเด็กนั่นเองนะครับดอเด็กนะฮะเป็นตัวที่20โอเคช่องนี้นะครับพี่เมฆได้บ้างตอนนี้ได้ช่องที่1ไปแล้วนะ ต่อไปเป็นรอบของพี่เมฆของเรานะฮะ
อันที่แปดมันคืออะไรวะเนี่ย
นั่นนะสิอันที่8 คืออะไร
มันคือรูปอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจะเล่นก็ได้แล้วแต่
ปอดวะ
ตอนนี้
มันกลัว กลัวเหรอ
ข้อสามเลย
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
คือใครวะ
เออนั่นสิ
เจ็ดคืออะไร
ต้องลองเดาดู เอาข้อไหนดีครับ
ไม่ได้ใส่แว่นเหรอ
ข้ออะไรดีนะ อุ้งอิงดีป่าวะ
เออแล้วแต่นะ
ลูกคนเล็กไง
<laughs>
อาจจะตอบอีกก็ได้
ข้อสองอะไรอ่ะข้อสอง
ข้อสองนะโอเคข้อสองโอเค ข้อสองเป็นองค์หญิงเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนหนึ่งในสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ถามง่ายๆเลยว่าหมายเลขผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อครับพรรคเพื่อไทยคือเลขอะไรระหว่าง22 27 29ไม่น่ายากนะ
29
จับเวลาครับผม
22มันของไอ้นี่นี่หว่าประยุทธ์เนี่ย ยี่สิบอะไรดีวะ27กับ29เนี่ยสองเลขเนี่ย
อืม
เก้าเก้า
เอาละเหลือสามช้อย
อ่ะเอา29แหละ
<laughs> นี่นั่นกดปุ่มเลยครับ เออตอบไปแล้วว่า29เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอเคโห ทำไมถึงคิดว่าเป็น29รู้ได้ไงเนี่ย
เดาเอาไหม
เดาเอาใช่ปะเอง
สองประยุทธ์
22เป็นรวมไทยสร้างชาตินั่นเองตอนนี้ได้อีกหนึ่งคะแนนพี่เมฆของเรา
ประยุทธ์ เราจะเชียร์ประยุทธ์กลับมาอีกครั้ง
เออ <laughs> ตอนนี้คนละมุมและคนละแถวแล้วนะฮะ
ตอนนี้
หยอกหยอก
ปัญญาโดนทัวร์ลงแล้ว
ทัวร์ลงแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เป็นรอบของพี่แม็กของเราครับพี่แม็กเลือกข้อไหนดีครับ
ข้อสี่
ข้อสี่ <laughs> ยังไม่อยากจบเกมนะเราเลือกอุ้มนู้นเลยข้อสี่เป็น คุณคริสอีแวนเนาะโอเค คำถามเกี่ยวกับหนังของเขาครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับอเวนเจอร์เลยถามว่าหนัง ในสามเรื่องนี้เรื่องไหนที่เขาเล่นก่อนกันระหว่าง The Perfect Score The Paper Boy หรือ Not Another Teen Movie ครับผม
คืออะไรวะ
เออ เป็นหนังช่วงแรกๆของเขาหมดเลยครับจับตาแล้วฮะเรื่องไหนเล่นก่อนกัน นะฮะ
เปเปอร์บอยน่าจะเป็นวัยรุ่นเลย
เออ <laughs> ตอนนี้พี่แม็กต้องเดาถ้าผิดพี่เมฆได้ช่องนั้นเลยนะช่องที่สี่นะครับ
มนุษย์ มนุษย์ เปเปอร์นี่แปลว่าอะไรอะ
เขา อะไรเปเปอร์บอย
มนุษย์กระดาษ
Paper Boy อ่า
กระดาษของผู้ชาย
<laughs> กระดาษของผู้ชายตรงตัวเลย ตอนนี้พี่แม็กงองแงบอก
เอาข้อสองข้อสองอ่ะสอง
ข้อสอง
ข้อสองเดี๋ยว Paper Boy นะ ยืนยันกดปุ่มด้วยฮะก่อนหมดเวลา
ตอบนี่ตอบแล้ว
<laughs> ตอบแล้วว่าข้อสองเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่คำตอบคือข้อสามครับ
The Perfect
Another Teen Movie 2001นะฮะ
Not Other Movie
ส่วน Paper Boy นี่2003และ Perfect Shot
ยังไม่เคยเอาอะไรมาง่ายๆหรอก
Score หลังสุด 2004 นั่นเองนะครับผมตอบผิดไปช่องนี้พี่เมฆ
ยัง
ถ้ามุดอย่างนี้นี่เห็นปะมุดแปลแว่น
ได้ เออพี่เมฆได้นะคะข้อนี้ไปตอนนี้พี่เมฆไปที่142พี่แม็ก69นะฮะ
โอ้ย69เลยอะ
เออใช่69 เลย
เอ้ามีป้ายตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ถ้าเขามุดไปนี่เห็นปะ
ตอนนี้ ฮะ
ถ้าเขามุดไปนี่จะเห็นปะเอาเหรอ
เห็นเลย <laughs> เพราะถ่ายหมดเลยนะฮะตอนนี้เล่นไป5ข้อแล้วต่อไปรอบของพี่เมฆบ้างพี่เมฆ37นี่ได้เลยนะแล้วแต่
เอาเห็นปะเนี่ย
เอ้ย
อ่ะแล้วแต่
นี่ไงเจ็ดนี่ก็บิงโกนะ
เออเจ็ดดิ
เจ็ดจะเป็นคำถามอะไรไม่รู้นะคำถามเกี่ยวกับภาพข้างหน้านี้นะฮะ
สามดีกว่า
ถ้าชนะเธอเจ็ดก็บิงโกเลย
สามดีกว่าข้อนี้ ถ้าชนะได้
สามใครอ่ะ
หรือจะอาจจะเป็นข้อห้าก็ได้อ่ะแล้ว
แพ้กูได้
สามใครอ่ะ
แต่
สามไป
สามใครอ่ะ
อ่า ไม่รู้ไม่บอกเหมือนกัน
ไม่อยากจบก็เรื่องมึง
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เขา
สามใครอ่ะ
เอาอะไรดีนะ
ข้ออะไรดีตอนนี้เหลือสามห้าเจ็ดแปดจะสี่ข้อ
สามใครอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่บอก
เอาห้าดีกว่า
เอาไหมอ่ะ
ไม่อยากจบ ไอ้คน
<laughs> ตอนนี้ยังลังเลอยู่ถ้าจบก็เดี๋ยวรัดเลยนะฮะ
บางว่า
อ่าเอาข้อ
โอ้มันต้องถามเขตแน่เลยบางว่า
ไม่รู้สิ
เขตอะไรวะ
หวังว่า
เอาข้อห้าข้อห้า
เอาข้อห้านะโอเคยังไม่ยอมจบเกมนะมาห้าก่อน
ไอ้สัตว์ไม่อยากจบ
<laughs> พี่เมฆและข้อห้าครับเป็นเกี่ยวกับการนั่ง BTS บ้างนะฮะคำถามถามว่าหากนั่ง BTS จากสถานีบางหว่าครับไปถึงสถานีสยามนะเราจะเจอสถานีไหนก่อนกันระหว่างกรุงธนบุรีโพนิมิตรหรือวงเวียนใหญ่ครับ
วงเวียนใหญ่
เจออะไรก่อน
ก่อนถึงไอ้วงแหวนสยาม
ระหว่างบางหว่าไปสยามช่วงเนี้ย
วงเวียนใหญ่ปะ
เราจะเจออะไรก่อน
เฮ้ย
สถานีไหนก่อน
บางว่าไปสยามเหรอ
กรุงธนบุรีกรุงธนบุรีดิ
โพ
ใช่
โพนิมิตมันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นแหละ
เราจะเจออะไรก่อนเลย
วงเวียนใหญ่อยู่กรุงธน
ภูนิมิตอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยภูนิมิตน่ะเนี่ยฝั่งเดียวกันหมดเลย
ฝั่งเดียวกันหมดเลยใช่ใช่แต่เจออันไหน
เอาเหรอ
แต่สายแต่อันไหนเจอก่อนเรานั่งอันไหนเจอก่อน
ก่อนแค่นั้นเอง ใช่แค่นั้นเองลองเดาดูลองไล่ดูจำได้ไหม
วงเวียนใหญ่อะไม่ใช่ละ
อ่า
มีกรุงธนกับโพนิมิตเนี่ย
อ่า
เอ้าไม่ใช่วงเวียนใหญ่เหรอ
ไม่คนละเส้นกัน
ใช่เปล่า
มันไอ้เนี่ย
ถ้าถูกได้ช่องที่ห้านะฮะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
กรุงธนเหรอ
อ่า
โพนิมิต
ขอยัดไปขยับนิดนึงจะร่วงนะฮะ
ตอบเลยตอบเลย ตอบเลย
เอากรุงเอ้ย ได้ตอบครับผม
เอาอะไรดีครับ ตอบว่า
กรุงธนครับ
กรุงธนยืนยันแล้วนะกรุงธนเป็นคำตอบที่ผิดครับเสียดายโพนิมิตก่อน
วงเวียนใหญ่ เอาเหรอ
เออแม่งเอ้ย
โพนิมิตวงเวียนใหญ่แล้วก็กรุงธนบุรีไล่ไปเลยนะครับข้อนี้พี่แม็กได้ช่องนี้พี่แม็กได้นะคะโอ้
มีสองอัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ พี่แม็กได้5ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ยังดูไม่ออกว่าใครจะชนะนะ คำถามต่อไปเป็นของรอบของพี่แม็กนะคะ พี่แม็กเอาข้อไหนดี
ข้อแปดเลยนะ
ข้อ8เหรอ
ข้อแปด
ไม่อยากไม่ยอมชนะด้วยนะไปลง8โอเคมาต่อไปข้อที่8นั่นเองข้อที่8รู้ไหมว่าคือภาพอะไรพอเดาได้ไหม
แปด ฮะ
ปอดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนไอ้อะไรนะไอ้ ลายของวัว
อ๋อไม่เป็นรูปเอ็กซเรย์
อืม
เอ็กซเรย์ของคนคนหนึ่ง
ปอดเหรอ
ข่าวเพิ่งมาเลย
อ๋อ
เป็น ภาพของผู้ชายที่ติดเชื้อชาจากพืชคนแรกของโลกคำถามถามว่า
เขารู้
คอร์ดิเซป
คนคนนี้เป็นคนชาวอะไร ระหว่าง
ฮะ
เนเธอร์แลนด์อินเดียหรือเวเนซุเอลา จับเวลาครับ
อินเดียกันนะ
ยืนยันได้กดปุ่มเลยฮะตอบว่าอินเดียนะอินเดียเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เชื้อคอร์ดิเซปใช่ไหม
<laughs> ข้อดี10คืออะไร
เอ้าไม่ได้ดูเดอะลาสต์ออฟอีกแก
ถูกต้องนะครับ โอเคตอนนี้พี่แม็กได้ไปแล้วนะคะช่องที่8ของเรา อุ้ยใกล้แล้วใกล้ชนะแล้วเหลือ3กับ7คือเล่นกะจะเล่นหมดทุกข้อเลยอะประเด็น
อืม
ตอนนี้เหลือ3กับ7นะ ต่อไปรอบของพี่เมฆจะจบเกมแล้วนะเหลือ3 7
อ๋อเจ็ดก็ได้ปะ
คือถูกอะไรก็ได้หมดเลยอะตอนเนี้ย
ชนะไปแพ้ก็กูก็ได้
นี่บิงโกแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้บิงโก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
OX ไม่ใช่บิงโก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ3หรือ7ดีพี่เมฆ
เอาเจ็ดก็ได้เจ็ดเจ็ดไม่รู้อะไรนะ
7 นะ 7ไม่รู้อะไรนะครับ
อะไร มอ
มกรุงเทพนะ
มกรุงเทพ
เออมอกรุงเทพอะ
เป็นมอกรุงเทพใช่แล้ว
อยู่รังสิต
ถามว่าชื่อเดิมของมอกรุงเทพคืออะไรถามชื่อเดิมเลย
ปทุม มปทุมนะ มปทุม
น่าจะใช่มศรีปทุม
เออ ระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพวิทยาลัยไทยสุริยะหรือวิทยาลัยไทยเทคนิคชื่อเดิมเขาคืออะไร
เนี่ยแล้วไม่เกี่ยว
<laughs> ถูกข้อนี้ชนะผิดพี่แม็กได้เลยนะ
แต่ว่ามันน่าจะอิง
ตัดสินแล้วฮะ
กรุงเทพน่ะมันก็ต้องมีกรุงเทพในคำตอบด้วยเออ
มันไม่ได้อยู่กรุงเทพ
แต่ว่ามันน่าจะอิงจากชื่อเก่าอะแหละน่าจะข้อหนึ่งปะ
นี่ เนี่ยไทยสุริยะไง
กดปุ่มยืนยันได้นะฮะตอบ ก่อนหมดเวลานะ
ไอ้
คุณชื่อสุริยาคุณก็ตอบสุริยะไปเลย
เออเผื่อจะ
ไม่ใช่ วิทยาลัยตอบ
ตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพเป็นคำตอบที่ผิดครับเสียดาย
ไอสุริยะ
ไทยเทคนิคอ่ะล่างสุด
ไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้นะช่องนี้เป็นของพี่แม็กนะฮะเรียบร้อย
เออ
ไอแม็ก
จบ
ชนะ
ชนะแล้ว
เกมชนะแล้วอย่างรวดเร็ว
แม็กชนะแล้ว
นะคะขออนุญาตแปะโอเค
ได้ไงวะ
ตอนนี้นะครับได้แนวเรียบร้อยแล้ว
ก็คือถ้าพี่ตอบมาได้
ไอ้ข้อสามนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่บอกเก็บไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้วพี่แม็กของเรานั่นเอง
ดีใจหน่อย
ตอน ขอบคุณค่ะเดี๋ยวที่มา
เอาเกมสุดท้ายจบแล้วเหรอ
We are the champion
เดี๋ยวเราเลือกรอบโบนัสนะฮะรอบนี้โบนัสของเรามาลุ้นรางวัลกับพี่แม็กของเราจะมีโอกาสเลือกหนึ่งรางวัลจากช่องที่ตัวเองได้ไปนะฮะ5 6 7 8 9อย่าดูสิอย่าดูสิ5 6 7 8 9พี่แม็กเลือกอะไรดีเลือกได้หนึ่งอย่างครับ
อ่ะ
ช่องของตัวเอง
เนี่ยมี 5 6 7
ได้หนึ่งอย่าง
อ๋อ
8 9
แล้วคนแพ้ได้เลือกวะ
สิบ
มันไม่ได้เลือก
เฮ้ยอะไรวะ
สิบ
10ไม่มีเอาอะไรดีช่องไหนดีฮะเลือกมาเลยหนึ่งช่อง
แปดเนี่ย
8ยืนยันเปล่า ยืนยันกดปุ่มเลยนะ
เปิดแม่งเลยดีกว่า
เปิดเลยเหรอ
นี่ก็ใจหรอก
เอาอันนี้เหรอ
อ่ะ
โอเคเบอร์8นะอ่ะมาเปิดให้กล้องเห็นด้วย
ได้เลยวะ
1 2 3อะไรอ่ะ
อะไรมันคืออะไร
อะไรอ่ะ ออกกระเป๋าแล้วพี่ได้กระเป๋าเล็ก พี่เปิดได้กระเป๋าเล็กนะคะโอเคเดี๋ยวเรารางวัลให้เขาก่อน
นึกว่าจะได้พัดลมโคเรคิ
พัดลมด้วยเหรอ
ไปฉี่ค่ะ
เป็นลายไหนอะแม่ โอเคเอาโดเรมอน
มีรางวัลใหญ่
เอ้ยเขาเมื่อกี้เขาอะไรนะ
ปวดฉี่ค่ะ
หนึ่ง
เดินไปเดินมาเลยเนี่ย
ตอนนี้คือละมุนแล้วนะครับผมขอจบเกมเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายค่ะ